คนดู10กว่าคนแต่พี่สู้มาก พี่ไม่รู้สึกว่าต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนที่มีคนเข้ามาฟังเป็นพันเป็นหมื่นคนไม่รู้สึกเพราะว่าเห็นตัวเลขก็แค่ตัวเลขกูมาเพื่อสอนกูมาเพื่อให้ดังนั้นใครดูคนนั้นได้ใครไม่ดูไม่เป็นไรเพราะกูไม่ได้สอนทุกคนบนโลกใบนี้กูรู้แค่ว่ากูสอนคนที่อยากจะดูดังนั้นมี3คนมี4คนมี5คนนิกกี้ก็สอนเหมือนเดิม energy กูเท่าเดิมเพราะว่าทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองเว้ยบางครั้งเขาก็ปัดเลื่อนเพราะเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องของกูที่ต้องดูอีคนนี้แต่อย่างคุณตีน่าอย่างเงี้ยเขาเป็นคุณแม่ที่เข้ามาเรียนกับนิกกี้ดังนั้นเขาก็เลยติดตามไลฟ์สดด้วยเพราะว่าเผื่อจะได้ความรู้เพิ่มอย่างเงี้ยเราจะเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางไม่ได้คุณฮอลแลนด์เราจะยึดตัวเราว่าเฮ้ยทุกคนต้องมาดูกูนักเรียนทุกคนต้องมาดูกูหรือกูต้องมีคนดูเป็น100คนเพราะว่าคน100คนนั้นต้องให้ความสำคัญกับกูสิไม่ใช่นิกกี้เชื่อว่าทุกคนมีเหตุผลในการปัดเลื่อนทิ้งหรือว่าแม้แต่ว่ามีเหตุผลในการที่จะไม่เข้ามาดูนิกกี้เพราะเขาอาจจะดูไลฟ์สดของอาจารย์ท่านอื่นอยู่ใน Facebook ดังนั้นถ้าเราเข้าใจคนดูกี่คนกูไม่เกี่ยวกูสอน energy เท่าเดิมเราไม่ใช่จุดศูนย์กลางของจักรวาล ตอนนี้มีหลุดหลุดบ้างต้องเข้ามาดูคุณนิกกี้กระตุกตัวเอง <laughs> นะเห็นนะบางทีถ้าเขาแบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยจังหวะเปิดมาเจอพอดีอย่างเงี้ยมันก็ทำให้แบบเฮ้ยได้มาดูก็ดีเหมือนกันอะไรเงี้ยคุณฮอลแลนด์บอกว่าถ้าผมไลฟ์5 ถึง 15 นาทีไม่มีใครเข้ามาผมก็ปิดไลฟ์แล้ว ถ้าเราทำอย่างนั้นมันก็ทำให้เราไม่ได้ฝึกนะสิคนดูไม่เท่าไหร่แต่ว่าถ้าวันนี้คนดูไม่เท่าไหร่แล้วกูยังไม่ได้เก่งมันก็คู่ควรแล้วที่ว่าคนดูไม่เท่าไหร่อ่ะถูกแล้วจังหวะนี้เราจะได้รู้ว่าอ๋อเฮ้ยเนี่ยคนไม่ดูเลยเราก็จะได้แบบฝึกหน้ากล้องว่าพูดยังไงมุมกล้องมุมไหนกูสวยคือเราก็ได้เห็นจากการที่เราได้ไลฟ์หรือเปล่าถ้าเราไม่ได้ทำเราจะรู้ได้ยังไงว่าเวอร์ชั่นของเราที่มันคู่ควรมันต้องเป็นยังไงดังนั้นหลังจากนี้อาจจะต้องเพิ่มขัดเกลาตัวเองเอาตัวเองไปอยู่ใกล้ชิดคนที่มีความรู้หรือเปิด YouTube ดูสิ่งที่มันเป็นความรู้สักนิดนึงเพื่อให้ชุดความคิดของเราดีขึ้นไม่ได้บอกว่าต้องมาดูนิกกี้ไปดูใน YouTube นิกกี้ก็พูดแล้วเนาะในที่คุยกับน้องฮอลแลนด์เมื่อกี้เนาะว่าไปดูใน YouTube พอดแคสต์มีเยอะแยะพิมพ์เลยพอดแคสต์เต็มเลยใครที่อยากแก้ความเป็นเราที่นิสัยไม่ดีหรือสันดานที่เราไม่ดีอยากที่จะขุดไอ้ตรงนี้ออกแล้วเปลี่ยนความเป็นเราอะทักเข้าไปคุยกับนิกกี้ประมาณ2ชั่วโมงรู้เรื่องวางเสร็จปุ๊บกลายเป็นคุณคนใหม่เพื่อชีวิตของตัวคุณเองนะคะ